สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆโอนเงินโดยใช้ internet banking ของธนาคารกรุงศรีไปยังธนาคารอื่นๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะสาธิตการใช้ internet banking ของธนาคารกรุงศรีโอนไปยังธนาคารไทยพาณิชย์ครับ มาดูครับว่ามีวิธีการทำยังไงครับ ตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป ครับ ข้อดีของการโอนเงินผ่าน internet banking เมื่อเราโอนต่างธนาคารโอนข้ามจังหวัดก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ถ้าหากเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เมื่อเราโอนต่างธนาคารโอนข้ามจังหวัดจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นทันทีนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีคือ internet banking ของธนาคารกรุงศรีนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่เขียนว่า KMA ครับ หากมีแล้วกดเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอระหว่างที่เราเข้าแอปพลิเคชันนะครับผม เมื่อทำการเข้าเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอสวัสดีนะครับ ก็เข้าสู่ระบบครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบ ระบบจะให้เราทำการกรอก password หกหลักนะครับ เรากดเข้าไปครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ เรากดคำว่าโอนเงินได้เลยนะครับ เมื่อกดคำว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกบัญชีครับ เมื่อเลือกบัญชีแล้วนะครับ จะเห็นว่าหน้านี้จะเข้าคำว่าโอนเงินนะครับ เราก็กดคำว่าบุคคลอื่นครับผม เมื่อกดบุคคลอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกธนาคารครับ ที่ต้องการโอนวันนี้ผมจะสาธิตการโอนเข้าธนาคารไทยพาณิชย์ก็เลื่อนหาไทยพาณิชย์ได้เลยครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการใส่หมายเลขบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ของบัญชีที่ต้องรับโอนนะครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปครับ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอน วันนี้ผมจะโอนเงินจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท เมื่อใส่เรียบร้อยก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ระบบจะให้เรามาตรวจสอบว่ายอดเงินที่เราทำการโอนถูกต้องไหม หากถูกต้องกดถัดไปครับ หลังจากนั้นจะให้เรายืนยันรายการอีกครั้งหนึ่งครับ หากถูกต้องก็กดยืนยันได้เลยนะครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ ระบบจะสร้างสลิปขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และทำการบันทึกลงในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการโอนเงินผ่าน internet banking ของธนาคารกรุงศรีไปยังธนาคารอื่นๆนะครับ แต่ในตัวอย่างในที่นี้คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หากเป็นธนาคารอื่นก็เลือกเป็นธนาคารอื่นนะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปการโอนเงิน internet banking ของธนาคารกรุงศรีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป